สวัสดีค่ะ พี่น้อง วันนี้นะคะ ที่เดิมเวลาเดิม แบ่งปันจากพี่น้องจ๋าสามฮานอยนะคะ พี่น้องค่ะ เมื่อวานก็หลุดอีกแล้วนะคะ มื้อนี้สิได้คืนบ่ สิพาได้คืนบ่พี่น้องค่ะ มาลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ สามฮานอยนะคะ สวัสดีปีใหม่ ปีใหม่อีกครั้งนะคะทุกคนค่ะ ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อจ้าเด้อพี่น้องค่ะ สามฮานอยนะคะ วันนี้เด่นที่ 8 และ 7 พี่น้อง 87 88 89 80 81 นะคะ 70 71 72 73 และ 74 พี่น้องจ้า สามตัว เอา มันคือบอชัด วันนี้นะคะก็จะ ในคลิปนี้ Somying ก็จะวางลาวพัฒนาให้เลยเนาะค่ะเนาะ 788 และทุกสิ่งอย่างพี่น้องค่ะ มันคือแนวทางเด้อค่ะเด้อ บ่ดราม่าเนาะค่ะเนาะ มักกะตาม บ่มักกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องจ๋า และอีกอย่างนะคะ สตินะคะพี่น้อง มีสติ ไม่ทุ่มทุนสร้างเนาะค่ะเนาะ เฮาเอาม่วนเนาะค่ะ เอาม่วน ค่อยไปเอารวยที่วันที่ 17 เนาะค่ะเนาะ กับขนมไทย ตำไทย อะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะเนาะ ส่วนเกมนี้เราก็เอาพอหายอยาก หอมท้องหอมปากก็พอนะคะ ทุกๆวัน Somying จะเตือนเสมอ ทุกๆครั้งเวลา Somying วางแนวทางนะคะทุกคนค่ะ Somying จะเตือนทุกๆครั้งนะคะ และก็ไม่เคยนะคะ แนะนำให้พี่ให้น้องนะคะ ทุ่มทุนสร้างเนาะค่ะ พี่น้องจ๋านะคะ ถ้าเข้าก็ขอให้พี่น้อง ขอแสดงความยินดีกับพี่กับน้องด้วยนะคะ ถ้าหลุดก็ขอโทษขออภัยนะคะทุกคน มันเป็นเลขคำนวณนะคะ ที่คำนวณขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มาจากสำนักสงฆ์ใดนะคะ พี่น้องค่ะ โอเค แล้วก็ลาวพัฒนานะคะทุกคน วันที่ 5 67 ลาวพัฒนา ต้องฟ้าวมีพัฒนาเนาะค่ะเนาะ บ่ซั้นนะคะ อาจจะถูกพิจารณา ติดดงติดแดงก็ว่ากันไป เคยแล้วนะคะ ก็เลยระวังตัวแน่จักหน่อยเนาะ ตำลาวว่าซั่น ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านเช่นเดิมนะคะทุกคนค่ะ มันก็ได้ออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ 108 สูตรแล้วนะคะ ที่ Somying ทำขึ้นมา สูตรนี้ก็เป็นสูตร จะว่าใหม่ก็ไม่ใช่ จะว่าเก่าก็ไม่เชิงนะคะ เลือกที่เดินดีสุดนะคะ มาวางให้พี่ให้น้องนะคะเนาะ 627 พี่น้องจ๋า กลับเล่นเอา ไม่ต้องกลับ เรา Somying กลับให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ขออนุญาตเซ็นชื่อ เซ็นเสียง <laughs> นะคะ ก็ประมาณนี้ ขอให้พี่ๆ ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์ให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอพี่น้องปังๆ นะคะ โชคๆ หมานๆ เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ